มาทุกคนวันนี้ผมจะพามาทำในส่วนของโต๊ะ craft เลเวลห้าว่ามันทำยังไงแล้วก็อัญมณีสีเขียวเนี่ยหายังไงแล้วก็อุปกรณ์หรือการ craft ของโต๊ะเวลห้าเนี่ยมันสามารถทำอะไรยังไงได้นั่นเองแล้วก็มีคนถามถามมาเยอะว่าพี่ทำไมผมได้อัญมณีสีเขียวมาแล้วเนี่ยไม่สามารถย่อยได้ คืออย่างนี้ทุกคนอัญมณีสีเขียวเนี่ยเราจะต้องหามาทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นสี่ชิ้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรวมมาเป็นหนึ่งอันกลมๆเพราะว่าอัญมณีที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นอัญมณีที่แตกนั่นเองเราจะต้องหาอัญมณีกลมๆแบบนี้เหมือนในรูปเลยทุกคนนี่ครับทุกคนหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่านี่ครับหลังจากที่เรา craft โต๊ะเลเวลห้าได้แล้วนี่ครับอันนี้คือหน้าที่ของมันก็คือคืออ่ามันจะชุบเพื่อนเราได้ก็คือถ้าเพื่อนเราตายเนี่ยถ้าเรามาอ่าเปิด activate เครื่องหรือว่าเปิดใช้งานเครื่องเนี่ยโดยเราจะต้องใช้ gem นะทุกคนไอ้สร้อยคอแดงๆเนี่ยป่ะครั้งแรกทุกคนมันจะใช้แค่หนึ่งอันโอเคไหมให้เรามาเปิดเครื่องอันนี้ไว้เลย ถ้าเพื่อนหรือว่าเราตายเนี่ยเราจะมาเกิดตรงนี้แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันประมาณนี้ทุกคน มาทุกคนผมจะมาเปิดเครื่องนี่ครับมันใช้แค่หนึ่ง gem นะทุกคนตอนนี้กดเปิด activate ไว้เลยทุกคนเห็นไหมนี่ครับเปิดไว้ได้เลย ถ้ามันตอนกลางคืนเมื่อไหร่ มันจะ skip ข้ามวันให้ทันทีเลยทุกคนอ่าฝนไม่ตกฟ้าไม่ผ่าเป็นเวลาสามวันหลังจากที่เรากดเปิดเครื่องนี้ทุกคนมีหน้าที่แค่นี้ครับอันนี้นี่ครับหน้าตาเครื่องจะเป็นแบบนี้เลย กดเปิดทุกคนใช้หนึ่ง gem เสมอทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าครั้งที่สองเนี่ยมันจะใช้ gem เท่าหนึ่ง gem หรือเปล่านะทุกคน สรุปเลยไอ้เครื่องนี้มีหน้าที่อ่าไม่ให้ฟ้าผ่าไม่ให้ฝนตกเป็น